อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นเคสอะไรเอ่ย
อ่าวันนี้ก็ เรามาช่วยน้องตัวเงินตัวทองอะนะครับ ที่บาดเจ็บจากการถูกรถทับที่ศีรษะและก็ต้นคอนะครับ หรือลำคอนะครับ อันนี้ หลังจากที่เราช่วยเหลือมาในช่วงที่เขาโดนทับมาแรกๆนะครับ ก็จะมีอาการเหมือนคนเหมือนคนนะครับ ได้รับอุบัติเหตุก็จะมีการบาดเจ็บการกระทบกระแทกเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะที่กะโหลกศีรษะนะครับ แล้วก็ต้นคอเราจะสังเกตได้ว่า ไม่สามารถ ที่จะ หันตรงๆได้เลย นะครับ เพราะว่ากระดูกตรงบริเวณลำคอเขาอะนะครับ มีส่วนที่แตก นะครับ แต่ว่าส่วนที่แตกตรงนี้ทำให้เขาเจ็บปวดอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณกะโหลกศีรษะเนี่ย มี กระดูก frontal bone ที่แตกนะครับ เราก็เลยใช้ laser therapy มาช่วย ก็คือใช้การเลเซอร์เพื่อลดอาการเจ็บปวด แล้วก็ไปกระตุ้นการหายของแผล ต่างๆนะครับ ก็จะ สามารถช่วยให้ลดความเจ็บปวด จากการถูกกระทบกระเทือนนะครับ หรือว่าอาการบาดเจ็บ ที่ที่ที่เกิดขึ้นจากการกระทบกระแทกเนี่ย ลดได้อย่างน้อยที่สุดครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ ไม่ใช่ว่าเป็นการใช้ยาแล้วรอให้ได้ผลเพียงอย่างเดียวนะครับ การเลเซอร์ก็ช่วยให้เกิดการหายของกระดูกที่แตกหักได้ด้วยนะครับผม แล้วแถม ไม่ได้แค่รักษาเรื่องของกระดูกที่แตกอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นเรื่องของลดอาการเจ็บปวดของของกล้ามเนื้อของส่วนต่างๆ ที่มีความกระทบกระเทือนเสียหายบาดเจ็บได้ทั้งหมดนะครับ เป็นพวกเนื้อเยื่ออ่อนต่างๆ ก็แล้วแต่ สามารถช่วยได้ครับ ส่วนใหญ่ผู้ใจดีนำส่งเนี่ย สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะเป็นการบาดเจ็บจากการถูกรถทับ ซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทับที่ศีรษะลำตัวหางขาดอะไรมาอย่างเงี้ยครับ ก็จะเจอได้บ่อยๆ แต่ว่าเคสที่เราเจอบ่อยที่สุดคือทับที่ศีรษะ นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีน้องของ Save Wildlife Thailand มาช่วยเราเก็บตัวเลขละว่า อุบัติเหตุที่ได้รับเนี่ยจากสัตว์ชนิดไหนบ้าง เต่ากี่ตัว ตัวเงินตัวทองกี่ตัวบาดเจ็บตรงไหน อย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้เราเก็บเป็น Data ละนะครับ ต่อไปก็จะมีข้อมูลที่ละเอียดแล้วก็ดีกว่านี้ นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็จะทำเรื่อง road kill ด้วย ก็คือ ถนนฆ่าสัตว์ จริงๆไม่ได้ถนนฆ่าสัตว์หรอกครับ สัตว์ข้ามถนนแล้วเกิดอุบัติเหตุบนถนนนะครับ กรณีที่ตัวเงินตัวทองมันตื่นมากๆ ตื่นกลัวนะครับ มันจะไม่มองซ้ายมองขวาเลย มันจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว เพื่อหนีให้พ้นจากจุดที่มันกลัวนะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าตามบ่อปลาตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันเจอคนมันจะวิ่งหนีเข้าฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่การที่มันวิ่งตรงไปแล้วไม่ได้ดูซ้ายดูขวาไม่มีอยู่แล้วครับ สัตว์มันไม่ได้มีในสัญชาตญาณว่าต้องดูซ้ายดูขวาเพื่อดูรถ เพื่อจะหลบรถน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเมื่อไหร่ที่ลงถนนเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่จะโดนรถชนก็มีมากเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคือต้องอาจจะต้องฝากคนที่ใช้รถใช้ถนนนะผมว่าผมโพสต์บ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต่าตัวเงินตัวทองบางทีพวกเขาไม่รู้หรอกครับ มีเรานี่แหละเราเราที่ฉลาดกว่าเขาเนี่ยเราต้องเราคอยสังเกต เพราะว่าถ้าชนเข้าไปผมว่ารถเราอาจจะได้ได้รับอุบัติเหตุจริง แต่รถแก้ไขได้ง่ายกว่าครับ ใช้เงินแก้ไขได้ แต่สัตว์อย่างเต่าเนี่ยนะครับหนึ่งตัวเวลาบาดเจ็บ ใช้เวลาในการรักษาบางตัวนะครับหกเดือนกว่าจะได้ปล่อยอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแค่คลิกเดียวอ่ะแค่ชนแป๊บเดียวไม่กี่วินาที แต่เวลารักษา หก เดือน ถ้ามีภาวะแทรกซ้อนก็อาจจะไม่รอดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ จริงๆก็เราก็ยังยินดีรับรักษาเด็กๆเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ายังไงก็ถ้าเพื่อช่วยลดอุบัติเหตุก็ช่วยๆกันนิดหนึ่งนะครับ เวลาขับรถก็ระมัดระวัง ถ้าเจอน้องนะครับบาดเจ็บหรือว่านอนอยู่นิ่งๆ ส่วนใหญ่เขาจะถามอะไรหมอเกิดอะไรขึ้นทำไมมันนอนที่เดิมนานเกินไป อันนั้นคุณคิดได้เลยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทางนอนในที่เดิมนานเกินกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นแน่นอน ถ้ามันไม่ป่วยนะครับ ถ้ามันป่วยมันจะนอนอยู่อย่างนั้น หรือมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว มันอาจจะ สามสี่ วันมันไม่เคลื่อนตัวเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะให้อพปรช่วย เพราะว่าอพปรเขาได้ฝึกแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับ ในการจับสัตว์มีพิษเนาะ จับสัตว์อันตรายต่างๆเนี่ยครับ ก็ ก็ ก็จะช่วยนำส่งได้ครับ จริงๆก็แถวจากของเรานี่ก็มี มีอพปรที่หนึ่งเลย ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขาช่วยเราตลอดเลย ถ้าแบบอยู่ในโซนนี้เขาจะเป็นคนนำส่ง เขาจะมาเลยเป็นแบบยูนิฟอร์มเข้ามาเลย แล้วก็มารถมูลนิธิ เขาก็ช่วยมาตลอดนะครับ ผมว่าหลายๆที่ถ้าไม่ได้ถึงขั้นข้ามเขตมากๆเนี่ย ไม่น่ามีปัญหานะครับ หรือให้เขาช่วยจับแล้วคุณมัดให้ดี พันปากให้ดี แล้วก็ใส่รถเรามานำส่งก็ได้ ก็ง่ายขึ้น นะครับแต่จับเองเนี่ยบางทีต้องระวังอันนี้เราก็เป็นห่วงคนที่จะช่วยเหลือสัตว์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เป็นกรณีที่มันขึ้นไปอยู่บนหลังคาอยู่บนบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเดี๋ยวมันก็ลงนะถ้ามันขึ้นได้ขนาดนั้นนะครับมันลงได้นะครับแต่มันอาจจะทำก่อความรำคาญนะครับแต่ว่าถ้าอย่างนั้นก็เราต้องดูตามตามเหตุถ้ามันไม่มีอะไรหรือมันลงได้จริงๆปล่อยมันลงเองไปเลยครับแต่นอกจากว่ามันอาจจะทำความเสียหายอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะต้องเดือดร้อนเจ้าหน้าที่นิดนึงให้มาช่วยจับนะครับจริงๆบางทีอยู่เฉยๆซะ
อ่า
ไม่ต้องไปกระตกกระตากมันไปของมันเองเลยครับมันไปของมันได้นะฮะ ปีนตกจาก เนี่ยพื้นที่สูงแค่ สองถึงสาม เมตรมันไม่รู้สึกอะไรนะครับ ให้มันไปเองเพราะมันเตรียมใจแล้วมันเตรียมท่าที่จะลงแล้วแต่ถ้าเราไปไล่ มันไปแบบไม่มีท่าเลยครับมันวิ่งไปเร็วๆตกกระแทกแรงๆก็บาดเจ็บได้นะครับ ครับผมยังไงก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ